นี่นะคะวันนี้เราก็มากิน lobster กันอีกแล้ว นี่ค่ะ เป็น lobster นะคะเนาะ lobster <laughs> หน้าตาน่าทาน แล้วก็แม่หนึ่งก็สั่งเป็นหอยด้วยนะคะ หอย steamer เนาะ steamer นะคะ นี่ค่ะ Thank you กำลังร้อนๆเลยควันขโมงเลยค่ะทุกคน ควันขโมงเลย น่ากินมากๆนะคะ แล้วก็มีกับมากับโคสลอนะ นี่จานมาให้เราด้วยนะคะ เนี่ยเขาจะมีจานมาให้เราด้วย แล้วก็มานี่ split กัน split กันเนาะแบ่งกัน
Hot. All right. Here, hold it. I'm gonna take away Penguin for now.
ค่ะแล้วก็มีจานมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็นี่จ้า ถูกมากเลย อันนี้ยี่สิบเก้าเหรียญนะ หรือว่าสามสิบเหรียญเนาะ อันนี้ก็สิบหกเหรียญจ้ะ เดี๋ยวถ้าเราไม่อิ่มเดี๋ยวเราจะสั่งเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะสั่งปลาเป็นปลาตัวเล็กทอดเกลือแล้วก็มากับ